วันนี้จะทำเมนูอะไรให้กินอีก
เมนูอันแซ่บ
เมนูอะไรล่ะ อันแซ่บๆ นะ อะไรนะ ไปเบิ่งดู เฮ็ดแนวใด
นี่แนวนี้เลยนี่ ห่อจังซี่เลยนี่ ใส่น้ำเป็นตัวซอยจักหน่อย
ก็นึกว่าเอาน้ำซุปทั้งแผ่นเลย
มันก็เปียกของข่อยแหละ เปียกแล้วมันก็บ่อันนี้แหละ
อ้าวเหรอ
เปียกแล้วมันก็ไม่กรอบแหละ อ๋อ มันก็ไม่ฟูแหละ
ก็ไม่รู้
อันนี้ให้มันติดเฉยๆ ติดแล้วก็ได้อะ ไม่ได้ว่าต้องการที่จะอันนี้ เอาให้มันติดมันอยู่ไส้เฉย
นึกว่าเอาชุ่มฉ่ำเลย
ไม่ อันนั้นนะ ถ้าชุ่มฉ่ำเลยนะ มันก็เป็น เขาเอิ้นว่าหยัง เจ้าสิเฮ็ดอันนั้นแล้วอะนะ ปอเปี๊ยะสดนะ กินเมี่ยงกินอันนี้ไปแล้ว มันเป็นแผ่นแป้งกินเมี่ยงกินอันนี้ไป
มันก็เฮ็ดยากคือกันเนาะ แต่ละแนวสรรหา อันยากยาก เอ้า บ่ติดจักที
ติด มันติดแล้วข้างหนึ่ง นี่ มันก็ติดฮาวนี่แหละ สิติดแนวใด ตามที่จริงติดซ้ำนี่ก็อยู่แล้วนี่ ติดสองฝั่งสินี่ มันจะได้แบบนี้นะ อ๋อ อันนี้สิเป็นไส้ปูอัด อันนี้สิเป็นไส้อันหยังนะ
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ลมควันหนังกรอบ
เออ มาเป็นไส้ผักแน่ นี่ ใส่ผัก ใส่ผักบุ้ง
โอ้ย มีไส้ผักพร้อม
เอา เฮาก็ต้องเฮ็ดเพิ่นใส่ผักนำแหละ ไปใส่หลายไปโพดบ่
เออ ใส่หมูบดสิดี
ตามที่จริงผักมันมีน้ำอยู่แล้ว แค่กด กดให้มันอันนี้ซื่อๆ กดให้มันอยู่จักหน่อย แล้วก็ได้เลย ได้
ได้ละ
ใส่ดอกแคนำได้นี่ นี่มีใส่ดอกแค
เออ
เอาดอกนี่ดีกว่า ดอกนี้ ดอกนี้ ใส่ดอกแค ได้กินแนวแซ่บแน่นอนเจ้ามื้อนี้
ของชอบแน่เลย
เออ
อันเมนูทอด
มีสี่ไส้ มีปูอัด ไส้กรอกลมควันใช่ไหม แล้วก็ผักบุ้งดอกแค
อ๋อ กินกับอะไร
ส้มตำ
อ๋อ นึกว่ากินกับน้ำจิ้ม
บ่ ขี้เกียจตำ
โอเค
ประมาณนี้แหละ
ไปห่อกันก่อน ต้องใช้เวลา
เออ
โอ้ย
เรียบร้อยแล้ว แผ่นแป้งหมดแล้ว ไปทอดกันเลย เอายังก่อน เอานี่บอก
เอาโลด
ดูซิ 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 ดูซิ
มันจะเป็นยังไง
เป็นจังซี่เลยนี่
โอ้
เฟื่องฟูไหม
ก็ฟูอะนะ
ปานข้าวเกรียบเลย ไปเห็นเขาเฮ็ดดอก ข่อยก็เลยว่า เอามาเฮ็ดดีกว่า
โอ้ย โอ้ย โอ้ เต้น เต้นค่อยๆ
นี่
มันก็คล้ายๆ เกี๊ยวเลยเนาะ
เออ เออ ได้การอยู่เว้ย เขา
แต่มันปั้นยุ่งยากงี้ หมูบดดีกว่า ซื้อหมูเด้งมา
เขาอันนี้
มาปั้นใส่
กุ้ง ตามที่จริงของเขาอะเป็นกุ้ง แต่ข่อยก็อยากใส่แบบว่า เขาว่าไอ้เทมปุระกุ้งมันบอก ข่อยก็อยากใส่แบบเหมือนเทมปุระผัก เทมปุระไส้กรอกแบบนี้ เทมปุระดอกแค
แต่มันก็จะยุ่งยากนิดนึงตอนห่อเนาะ
ก็นึกว่ามันสิบ่เป็นซะแล้วนี่ เป็นเสยเลย
เตรียมกระชอนมาตักแล้วบ่
ยัง มันยังบ่เหลือง มันจะเพิ่งไทย
ได้ที่แล้วก็ตักขึ้น
วาย แตก อันนี้แตก
มันเป็นหนังกรอบไง
เออ หนังกรอบข่อยแตกแล้ว ข่อยต้องเอาคืนก่อน
เออ
โอ้ มันกรอบขนาดเลย
กรอบปานทอดข้าวเกรียบเลยนะ
เออ
มา เดี๋ยวจะถือไว้ให้
ข่อยสิเอาอันผักบุ้งด้วยบัดนี้ นี่ผักบุ้ง ว้าว ว้าว ว้าว
ก็ต้องใส่เลย ให้มันบ่สุกพร้อมกัน ต้องใส่ไกลๆ ไง จักหน่อยกระเด็นใส่ข่อย มันฟูมากเลยอะ ฟูขึ้นเหมือนทอดข้าวเกรียบเลย บ่แม่นได้แล้วบ่ฮะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
เอ้า
มันกรอบมากเลย
ใช่
บางกรอบมากเลย
แป้งมันบางอยู่แล้วเนาะ
ย่านแต่ว่ามันบ่กรอบ บ่กรอบเป็นได ยังกรอบเลย
กรอบมาก นะ สิถือไว้ให้
เอาถือ ว่าสิเอาดอกแค
ดอกแค
มีอยู่สามดอก เฟื่องฟูมาก ดอกแคข่อย
โอ้ย งามขนาด
ดอกแคเด้
ทอด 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 ทอดให้แล้ว
คนตักข้าวมือหนึ่งของเรามาแล้ว ใช่ไหม หุงข้าวมือหนึ่งของบ้านก็คนนี้แหละ ใช่ไหมลูก ถ้าไม่มีลูกแย่เลย
ไม่ได้กินข้าวครับ
ว้าย ไม่ได้กินข้าว ถ้าลูกไปเรียนแล้ว คุณจะไม่ได้กินข้าวนะ ถ้าลูกไปเรียนมหาลัยแล้วนะ เพราะไม่มีใครหุงข้าว ลูกบอก กรอบไหมลูก
กรอบไม่กรอบก็ฟังเสียง
จะมุดข่อยเข้าไปในมุมข่อยละ
เจ้าบ่เข้า
ยุงกัดเลย เมนูนี้ทุกคนน่าจะชอบ พรุ่งนี้เราไปหาหน่อไม้บอก เสื้อขาว เราไปหาหน่อไม้กันไหม
ไปก็ไปจ้ะ
เราเข้าป่าหน่อไม้ไหมพรุ่งนี้นะ ลูกจะกินหมกหรือกินซุป ลูกรายงานมาสิ
หมกหรือซุปหน่อไม้
หมก ซุป แกง
ไม่รู้
ลูกมีแต่ไม่รู้ ลูกกินอย่างเดียว
ซุปดีกว่า
ถูกใจไหมลูกเมนูวันนี้นะ เอาข้าวอีกไหม เพิ่นเอาข้าวให้ลูกหน่อยนะ
ยกให้ข้างนอก
ลูกต้องเติมข้าว เพราะลูกจะกินหมดหม้อผู้เดียว ไม่หมดเหรอ กินเยอะๆ เลย จะได้หายหวัดหายไอ ความสามารถนี่เหลือล้น ลูกเยี่ยมมากเลย ไม่มีใครสามารถทำได้เท่าลูกแล้ว
ติดแข้ว
กินข้าวเสร็จแล้วไปกินยา เอาข้าวอีกไหม อิ่มแล้ว แล้วไปกินยานะ